เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น แนวทางใบเรียงเบอร์เจ้าพ่อปากแดงนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ใบแรกนะครับเป็นคนชูมือนะครับ ให้เด่นแปดเด่นศูนย์และก็เด่นหกมาครับ ต่อไปครับเป็นทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดงนะครับ รอบนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นสามและก็เด่นเก้า เป็นชุดชนะขาดสามตัวนะครับ ต่อไปเป็นแรมจันทร์ครับเด่นเหนือให้เด่นสาม สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด เด่นหก หกหนึ่ง หกสี่ และหกเจ็ด ส่วนเด่นใต้เด่นสองกับเด่นสี่ครับ สองสาม สองห้า สองเก้า สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า สรุปจากสูตรนะครับ ใบนี้ให้เด่นเหนือเด่นสามกับเด่นสี่เด่นจะ เป็นเด่นสามกับสี่นะครับเด่นสามรองศูนย์ครับ ส่วนชุดที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับส่วนใบนี้จะเป็นพีระมิดคิดให้โชคนะครับให้เด่นสามเด่นศูนย์ ตัวเลขประจำวันนะครับเด่นหนึ่งกับ ห้านะครับ สุดยอดความแม่นยำครับให้เด่นเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด ต่อไปครับเป็น ยอดตำราหวยนะครับให้ เด่นห้าเหนือ สองห้าสาม หนึ่งห้าหก ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้าเด่นใต้เด่นแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม ต่อไปครับเป็นเท่าบางประกงนะครับเด่นสาม สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าห้า และก็เก้าเจ็ด ต่อไปครับเป็นอาจารย์พิชิต โชคเงินล้านนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองสาม ห้าสาม สองห้า ห้าห้า สองแปด ห้าแปด ส่วนอีกหนึ่งใบนะครับเป็นของตาแปะเก้าเก้า สามหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง สามสี่ สี่สี่ หกสี่ สามหก สี่หก หกหก สามเจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ด แจ๋วนะครับเหนือเด่นเด่นสามเด่นสี่เด่นเก้าใต้เด่นสองเด่นห้าเด่นหก ชินคองรอดครับเด่นหนึ่งเด่นสี่และก็เด่นเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่แปด สี่เก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด และก็เก้าเก้าครับ ชิวใบไม้ครับเด่นสามเด่นสี่และเด่นศูนย์ ต่อไปเป็นมหาแดงนะครับให้เด่นสามกับเด่นห้า สามหนึ่ง สามเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด แปดหนึ่ง แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ชุด แปดสามหนึ่ง สี่สามหนึ่ง สอง แปดเจ็ด และก็เก้าศูนย์หนึ่ง ต่อไปนะครับเป็น ไม่ว่างวดไหนๆก็รวยได้ครับ ของสิบสำนักนะครับอาจารย์สิบสำนักก็จะมีเด่นสามเด่นสี่เด่นหกและเด่นศูนย์ หกศูนย์หนึ่ง สามศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สามหนึ่ง สามสี่ สามเก้า สี่สอง สี่ห้า สี่แปด หกสอง หกห้า หกแปด อาจารย์มาโนดนะครับให้เด่นสามกับเด่นหกครับ สามหนึ่ง หกหนึ่ง สามสี่ หกสี่ สามห้า หกห้า สามแปด หกแปด ชุดเด่นจะเป็นสามสี่กับหกแปด ใบต่อไปครับเป็นทรงกรดคนทรงนะครับให้เด่นหก ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกเก้า สิบบนให้เด่นสองเด่นสามเด่นหกหน่วยบนให้หนึ่ง สองและห้า หนึ่ง สองและแปด เส้นทางรวยครับเด่นสามกับเด่นหกของอาจารย์ ชวนชัยนะครับให้สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด หกหนึ่ง หกห้าและหกเจ็ด แนวทางใบต่อไปครับเป็นของโชว์ผังเลขสดนะครับเป็นชุดล็อกมหาการนะครับ ให้เด่นเหนือเด่นสามกับศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามหนึ่ง สี่ศูนย์ห้า ชุดลุยครับสามหนึ่งและศูนย์หนึ่งเด่นใต้เด่นสองกับหกนะครับชุดลุยก็จะเป็นสองสี่ครับ ภูผาทองเด่นเหนือ สามกับเก้าเด่นใต้ศูนย์กับสี่ รวมญาตินะครับให้สามหนึ่ง สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด ตัวเด่นนะครับจะเป็นเด่นสามเด่นแปดเด่นศูนย์ส่วนล่างก็จะเป็นเด่นสองเด่นสี่และก็เด่นหก อาจารย์เอกราชณ นครศรีนะครับให้เด่นห้าเหนือ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองห้า สองเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ด เด่นใต้เด่นสาม หนึ่งสาม หนึ่งแปด สองสาม สองแปด หกสาม หกแปด อาจารย์หนุ่มเพชร ภูกระดึงนะครับให้ เด่น เหนือศูนย์วิ่งศูนย์นะครับศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดตัวเด่นจะเป็นเด่นศูนย์สอง พ่อเจ้าพ่อนกกระจิบครับเด่นเหนือเด่นสามกับเก้า สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เด่นใต้นะครับให้เด่นหกกับเก้า เก้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสาม เก้าสาม หกห้า เก้าห้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับนี่คือของ เอ่อเจ้าพ่อนกกระจิบนะครับชุดเหนือใต้ ทีมงานอาจารย์ทองนะครับพ่อปู่สายทองนะครับเด่นเหนือเด่นสามเด่นสี่เด่นศูนย์ ใต้ให้เด่นสองเด่นหกและเด่นเจ็ด อาจารย์หมอพรเทพครับ เด่นสามเด่นสี่เด่นศูนย์เด่นจะเป็นเด่นสาม เก้าสาม เก้าสามห้า หกสี่สอง เจ็ดศูนย์สอง สามสอง สามห้า สี่สอง สี่ห้า ศูนย์สอง และศูนย์ห้า อาจารย์ธงชัยณเขาคิชกูฏนะครับเด่นเหนือเด่นสาม ศูนย์สามหนึ่ง หกสามเจ็ด สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ดเด่นใต้เด่นเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ และก็เก้าแปด แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับเด่นเหนือเด่นสี่ สี่สาม ห้าสาม เจ็ดสาม แปดสามเด่นใต้เด่นสอง สองสาม สองสี่ สองหก สองเก้า และสองศูนย์ตัวโน้ตพยากรณ์เลขนะครับเด่น เหนือก็ตามนั้นเลยนะครับชุดสองตัวและก็สามตัวนะครับส่วนใบนี้จะเป็นเลขแม่นบนและเลขแม่นล่างนะครับให้เด่นสามเหนือใต้ สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า ศูนย์สามหนึ่ง ห้าสามหก สองสามเก้า ใต้ให้สามสอง สามหก สามสี่และสามแปด เจ้าพ่อปากแดงครับให้เด่นสามรองศูนย์ เด่นเก้านะครับสอง สามศูนย์ สามสอง สองสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม สามศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์จอมขมังเวทครับเด่นเหนือเด่นเก้า สามเก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปดเด่นใต้เด่นห้า ศูนย์ห้า สามห้าและหกห้า ท้าพิสูจน์บนนะครับเด่นสาม สี่ สามเก้า สามหนึ่ง สามสอง สามห้าและสามเก้า เด่นใต้นะครับเด่นเก้าครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปดตัวเด่นจะเป็นเก้าหกครับ